จุฬาวังน้อย
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาที่วังน้อย
พระนครศรีอยุธยา
เราจัดสองวันที่นั่นคือยี่สิบสามกับยี่สิบสี่เดือนพฤษภาคม
ครับ ครับผม แล้วก็
แล้ววันที่ยี่สิบห้าเราจะย้ายมาจัดที่
ที่สหประชา
ยูนิสเคปฮอลล์ใช่สหประชาชาติราชดำเนินเจริญพร
สหประชาชาติถนนราชดำเนิน อืมนี่ท่านอาจารย์ครับสถานที่หลักๆสองแห่งนี้เนี่ยสำหรับคนทั่วๆไปที่ไม่ได้ เชิญเป็นเป็นแขกกิตติมศักดิ์จากต่างประเทศเงี้ยชาวพุทธทั่วๆไปเนี่ยจะไปร่วมงานยังไงครับอย่างเช่นไปที่พระนครศรีอยุธยาท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วฉันจะไปร่วมได้ยังไงอะไรอย่างนี้จะจะ
เจริญพร อ๋อ เราจัดรถเอาไว้เรามี transport ให้
ครับผม อ๋อ
ที่ถ้าเป็นส่วนกลางก็จะมีที่สนามหลวง
ครับ
ที่หน้าข้างๆวัดมหาธาตุอาคารตึกแดง
คือคือไม่ได้จำเพาะเจาะจงอะไรใครอยากจะไปร่วมงานก็ไปแสดง
ศาสนาพุทธเป็นของเรา
อืมเราบริการให้ฟรีเลย
เจริญพรเราบริการรถราฟรีทุกอย่าง
ครับ
ค่ากินค่าอยู่ทุกอย่างฟรีหมด
ครับ
เพราะเรามีความรู้สึกว่านี่เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่เราจะได้มีโอกาสต้อนรับประมุขสงฆ์หรือเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เป็นชาวพุทธจากทั่วโลก
อืม
เรามีโอกาสที่ยิ่งใหญ่ในการที่จะได้ร่วมกันเฉลิมฉลอง วันวิสาขบูชาโลกพร้อมกัน
ครับ
ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว เชิญท่านที่อยู่ที่กรุงเทพไปขึ้นรถที่ สนามหลวง ที่ตึกแดง เราจะมีรถบ้ริการเจริญพรเจริญพร
ขางๆสนามหลวง นะฮะแล้วเป็นมีระยะมีกำหนดเวลาไหมฮะเริ่ม
เราจะเริ่มเริ่มเริ่ม รถจะจอดรอท่านตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปเจริญพรออกเต็มก็ออก
หกโมงเช้าเต็มก็ออก
แล้วก็ทำอย่างนี้ทุกปี
อ๋อ ครับแล้วขากลับแล้วครับส่งด้วยไหมฮะ
ขากลับก็มีรถมาส่งที่ถึงสนามหลวง
อ๋อขากลับก็ส่งด้วย
เจริญพร
เพราะฉะนั้นแล้วแล้วมีบริการให้ค้างคืนไหมครับเนี่ยท่านผู้ชมบอกเอ๊ะไหนๆก็ไปถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยถึงแม้ว่าจะอยู่ปริมณฑลก็ก็น่าไปเยี่ยมชมแล้วก็ไปพักอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ค้างคืนได้ไหม
ครับ
ลำบากมากเพราะว่าเราอยากจะให้ใช้พื้นที่ดังกล่าวเป็นที่ต้อนรับ
เพราะว่า อ๋อใช่
พี่น้องชาวพุทธเราในฐานะเป็นแขก
อืมเอื้อเฟื้อ
เรากลับมานอนที่บ้านเรามาพักผ่อนที่บ้านเรานะ
<laughs> ให้ให้คนต่างบ้านต่างถิ่นมา
ให้ คนต่างบ้านต่างเมืองมาก็เป็นชาวพุทธข้ามน้ำข้ามทะเลมา
เออ แต่คนไทยเราเนี่ยบริการรับส่งเลย
เขาเขาเป็นแขกเราใช่ก็เขาเป็นแขกอะ
อืมเป็นเจ้าบ้านเราเป็นเจ้าบ้าน
เป็นเจ้าบ้าน
ครับ
เราก็ให้เจ้าบ้านดูแต่ไม่ได้หมายความว่าบ้านเราไม่ดูไม่ดีเลยไม่ใช่แต่ไปถึงนั่นอาหารการกินเหมือนกันหมด
ครับ อืม อืม ครับ
ที่นั่งก็เหมือนกันหมด
ครับ
เพียงแต่ว่าเออเราเป็นเจ้าภาพก็
อืม
กลับมาพักที่บ้านของเรา
ครับก็จะคุยกับท่านอาจารย์แบบสบายๆก่อนนะครับแต่ท่านผู้ชมบางบางท่านก็อาจจะสงสัยว่าในการจัดงานแต่ละปีเนี่ย
เจริญพร
พระอาจารย์หรือว่าทีมงานทั้งหมดที่จัดงานในในฐานะเป็นตัวแทนของประเทศเลยเนี่ย
เจริญพร
มีปัญหาอะไร ที่ขบคิดกันและก็จำเป็นจะต้องแก้ไข มีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นบ้างครับที่ที่
อืมขอบคุณมากเลย
นะฮะ
คำถามนี้เป็นคำถามที่พวกเราซึ่งทำงานเรียกว่า behind of the scene
ครับ
นะ
อยู่หลังฉาก
คืออยู่เบื้องหลังฉากมาตลอด
ครับผม
แล้วก็ไม่ค่อยมีใครถามปัญหานี้
อืม
สตาฟของเราเนี่ยที่ทำงานด้วยกัน มีหลายฝ่ายมาก
ครับ
แต่ว่าทีมของอาทิตย์มาทำเนี่ยเป็นทีมฝ่ายเลขานุการ
อืม
ซึ่ง
โหเลขานุการนี่ต้องตามทุกๆเรื่องเลยนะฮะ
ทำงาน ต้องตามทุกเรื่องทำงานภายใต้การบริหารของอาจารย์เจ้าคุณพระธรรมโกษาจารย์อธิการบดีของมหาจุฬา
ครับ ที่การบดีครับผม
ซึ่งท่านได้ให้ความไว้วางใจกับทีมเลขานุการ
อืม
เลขานุการจะเข้าไปช่วยในทีมเลขานุการก็จะมีทั้งฝ่ายปฏิคม ก็จะมีทั้งฝ่ายประชาสัมพันธ์มีทั้งฝ่าย
ครับ
transportation
อืม
มีทั้งฝ่ายในเรื่องของอาหารการกิน
การจัดพิมพ์การจัดทำหนังสือ
มีทั้งฝ่ายวิชาการหนังสือจะแจกอะไรยังไง
เออ ครับ
อย่างเนี้ยมีทั้งฝ่ายนิทรรศการ
อืม
อย่างเงี้ยมีมากมายก่ายกองแต่ว่าทีมที่ทำงานอยู่ตอนนี้เราก็ทำกันอยู่ที่สมาคมวิสาขบูชาโลก มีประมาณที่เขาเรียกว่าสมาคม
ศูนย์
วิทยาลัยพุทธศาสนานาชาติสมาคม
ครับผม
เอ บี ยู
ครับ
มีประมาณยี่สิบเจ็ดชีวิต
ที่ที่ที่ท่านอาจารย์เป็นผู้อำนวยการอยู่
ที่เป็นผู้อำนวยการอยู่นี่แหละ
ครับผม
ยี่สิบเจ็ดชีวิตที่ทำงานด้วยกันตอนนี้
อ๋อครับ
แล้วก็เราก็จะแบ่งฝ่ายว่าที่จะมาแบ่งก็คือโซนใครรับผิดชอบโซนยุโรปโซนอเมริกาก็
อืม
ก็ส่งจดหมายเชิญแล้วก็ keep in touch โทรหากันใครมาใครไปเครื่องบินมาอะไรยังไงก็จัด
ครับ
ปฏิคมฝ่ายต้อนรับเข้าไปต้อนรับที่สนามบินเข้ามาพักที่โรงแรม
อืม
เราก็มีทีมที่อยู่ในโซนของเอเชียทั้งหมด โซนสองกลุ่มนี้เขาจะรู้วัฒนธรรมคนเอเชีย
อืม
รู้วัฒนธรรมคนยุโรปว่าเราจะต้อนรับเขายังไง
ครับ
จึงจะสมเกียรติกับประเทศไทย สมเกียรติเพราะว่าเราได้รับ ความไว้วางใจให้ว่าเราทำงานภายใต้ ความไว้วางใจของพี่น้องชาวพุทธไทยทั้งหมด
อืม
เราพลาดไม่ได้ถ้าเราพลาดคือพี่น้องไทยพลาดด้วย
ครับครับ
เขาเวลาเขาคอมเพลนเราเวลาเขาติงเราติเราเขาไม่ได้ติเฉพาะทีมงานเขาติมหาวิทยาลัยของเรา
อืม
ติครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณมหาเถรสมาคมติรัฐบาลไทยติคนไทยทั้งหมด
เพราะว่าเราคือเป็น representative เป็นตัวแทนของประเทศเลย
ถูกต้อง ถูกต้องนี่ถือเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่
อืม ครับผม
ที่อาสาสมัครที่มาทำงานกับอาตมาตอนนี้ภาคภูมิใจที่จะได้ทำงานรับใช้ประเทศไทยรับใช้ชาวพุทธในเมืองไทย
อืม คือวิธีการแก้ปัญหาและวิธีการมองนี่ก็คือว่าจัดทีมให้ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบเลย
เจริญพร
นะฮะตั้งแต่มาจนกลับ
เจริญพรแต่ว่าวัฒนธรรมของประเทศต่างแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน
โอ้โห ครับ ไม่เหมือนกัน
วัฒนธรรมของชาวอินเดียชาวศรีลังกาเกาหลีญี่ปุ่นยุโรป
อืม
ต่างกันมาก
ไต้หวันอะไรต่างๆอืม
ต่างกันมากฉะนั้น
ครับ
มาถึงเมืองไทยก็หน้าที่ของเราคือ บรรทัดเดียวเท่านั้นคือทุกคนต้องประทับใจ
อืม
ทุกคนต้องได้อะไรจากเมืองไทยกลับไปประเทศ
ครับ
หนึ่งต้องประทับใจสองต้องได้อะไรที่เป็นแก่นสารฉะนั้นเราจะ train ภาษาอังกฤษ เราจะมีคู่มือมี guidebook ให้กับชาวต่างประเทศได้ดูว่า จะทำอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่ ทุกอย่างต้อง
กำลังจะนมัสการถามว่ามีวิธีการขั้นตอนในการเตรียมคนยังไง เพราะว่าคนนี้ต้องใช้มากเลยนะอาจารย์
ตอนเนี้ย เจริญพร เอาทีมอาสาสมัครนะถ้าพูดถึงทีมอาสาสมัครเราใช้ถึงสามร้อยคน
ครับ อืม สามร้อยคน
อาสาสมัครที่ว่าด้วยเรื่องการต้อนรับ
ครับ
ทางภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นเกาหลีศรีลังกาลาวเขมร
อ่า คือถ้ามาภาษาอะไร
ลาวพม่า ต้องส่งคนนั้นไป มาเกาหลีก็
อืม เกาหลีไป
คำสามิระก็ต้องไปมาญี่ปุ่นต้องอาริกาโตะอะไรประมาณนี้ถ้าพระต้องพันเตบ้างอะไรบ้าง
<laughs> อ๋อ ครับ นะฮะคอนิชิวะอะไรก็ว่าไป
ก็จะเป็นลักษณะ ก็ว่ากันไปฉะนั้น
อืม
ประเด็นตอนนี้ที่อาตมาต้องการมากก็คือ จะเชิญชวนพี่น้อง ชาวพุทธไทยมาร่วมเป็นอาสาสมัคร
ครับ ตอนนี้ยังยังรับสมัครอยู่ไหมฮะ
ยังรับสมัครอยู่
เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ทางท่านผู้ชมได้
ฝากท่านผู้ชมว่า
หน่วยก้านดีไหมฮะ ต้องเลือกว่า โอ้โห บุคลิกลักษณะจะต้องเป็น
ไม่จำเป็นขอเพียงมี
ไม่จำเป็น
service mind
มี service mind
ใช่ม
ยินดีในการต้อนรับคนอื่น
ี ต้อนรับ
ยิ้มแย้มแจ่มใส
ใช่
ภาษา
ถูกต้องโอบอ้อมไว้โอบอ้อมอารีวจีไพเราะสงเคราะห์ทุกคนวางตนให้เหมาะ
ครับ อืม
เราต้องการเนี่ยสี่อย่างเนี้ย
ครับผม
คุณสมบัติสี่อย่างเราต้องการ
อืมเพราะ Buddhist Buddhism ก็ of Smile ก็จะเกิดขึ้นในเมืองไทย
ถูกต้องเราต้องการใช่
เออ
ต้องการคนทำหน้าที่นี้ที่จะมาต้องการมาก
ครับ
อาสาสมัครที่เป็นเรื่องการต้อนรับอย่างที่สองที่ต้องการมากตอนนี้ก็คือ ฝ่าย Secretariat
อืม
Staff Secretariat เนี่ยกลุ่มที่จะมาทำอยู่คือว่าด้วยเรื่อง Meeting Management
อืม
บริหารการประชุมเช่น Take Note
ครับ
เรื่องการ Take Minute เรื่องการถอดเทป
ครับ
เรื่องการเขียนพวก agenda ทั้งหลายเรื่องการ make appointment เรื่องการนัดต่างๆพวกนี้ทำยังไงจึงจะเอาคนกลุ่มนี้มานั่งคุยกันแล้วก็ตามประกบ เพื่อเวลามีการประชุมพวกนี้จะต้อง take ตลอดเวลา จะต้องเข้าใจว่าฝรั่งพูดว่ายังไงแล้วก็เพื่อว่าเราจะได้นำสิ่งนี้ไปทำ Bangkok Declaration ปีนี้ อันนี้สำคัญมาก
เพราะฉะนั้นในโซนวิชาการเนี่ยยังจำเป็นต้องใช้บุคลากรเพิ่ม
จำเป็นเหลือเกิน
เพราะว่าการประชุมมันจะมีห้องประชุมเล็กห้องประชุมใหญ่ห้องประชุมย่อย
เยอะแยะมากมายใช่
อืม
ประชุมย่อยเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่มีแค่ห้า
ครับ
มีตั้งหกกลุ่มอะ แบ่งไปเลยตอนนี้หกกลุ่มแล้ว
อ่า ห้า ห้ากลุ่มย่อยแล้วแล้วแล้ว
ห้ากลุ่มย่อยแล้วหกอันนี้ก็คือเป็นหัวข้อใหญ่
เป็นหัวข้อใหญ่
ข้อใหญ่คือเป็นเป็น main theme
ครับผม
อะฟื้นฟูวิกฤตการณ์ของโลกด้วยมุมมองของชาวพุทธเนี่ยนี่คือหัวย่อยหนึ่งหนึ่งหนึ่งข้อ
อืม
แล้วห้าก็เป็นหก
ครับ
นี่หกแล้วนะแล้วมีเวิร์กช็อปอีกสองกลุ่ม เวิร์กช็อปว่าเรื่องเวิร์กช็อปของสมาคม
อ๋อ
เอ บี ยู
อืม
เวิร์กช็อปว่าด้วยเรื่องของคัมภีร์พุทธศาสนาที่เราจะ คัมภีร์ว่าด้วยเรื่องของการรวบรวม วัชรยาน เถรวาทมหายานที่เรียกว่า เอ็ม ที วี เนี่ย เอ็ม ก็คือมหายาน
อืมฮึ
T คือเถรวาท V คือวัชรยาน
เถรวาท อ๋อ
รวบรวมที่เป็นหัวใจของแต่ละ นิกาย
เอามาผนวก
เอามาผนวกเป็นเล่มเดียวกันเพื่อแจกในโรงแรมตามสนามบิน
รวมกัน
เนี่ยเราก็จะเนี่ยนี่คือเวิร์กช็อปมีสองเวิร์กช็อปด้วยกัน
อ๋อ ครับครับผม
อันนี้สำคัญมากต้องการคนเข้าไปช่วย
อืม
โดยเฉพาะคนที่ภาษาดีๆ
ตอนนี้ ครับงานเนี่ยคำถามเบรกในช่วงนี้นะฮะก่อนจบเบรกนะพระอาจารย์ครับ
เดินพร
คำถามก็คือว่ามีความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเท่าที่ดูแล้วนี่นะฮะงานก็จะเริ่มอีกไม่ไม่เท่าไหร่เองนะ
อีก อีกสองเดือน
อ้าวอีกสองไม่ถึงสองเดือนถ้าพูดถึง
เต็มๆใช่ ตอนนี้งานของเราอาตมามั่นใจได้เลยว่า ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้แล้วเพราะว่าทุกอย่างเตรียมหมดแล้ว
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เรื่องอที่ทางเรื่องเอกสารเรื่องคนเรื่องอะไรต่างๆเราเตรียมมาหมดแล้วแล้วเตรียมมาเป็นปี
ครับ อือฮึ
เอกสารการเชิญหนังสือเชิญก็ส่งไปหมดแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็เหลือเพียงแต่การต้อนรับเตรียมคน
อืม
ไปช่วยในบางส่วนเท่านั้น
ครับ
แต่ขอให้พี่น้องชาวพุทธไทยหรือผู้บริหาร หรือครูบาอาจารย์ได้